มาดูกันครับ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกครับ มาดูว่าน้ำยางยังไหลดีอยู่ไหมครับ ตอนนี้ราคายางเริ่มลงแล้วครับ จาก สามสิบบาท ถอยลงมาเรื่อยๆ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ล่าสุดเมื่อวานผมไปขาย รา ราคาเหลือ ยี่สิบห้า บาทเองครับ เรามาดูกันสิน้ำยางไหลดีไหม นี่ครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบครับ ผมมากรีดที่สวนนี่ตอนประมาณตีห้าครับ อ่า ต้นยางมีประมาณพันกว่าต้นครับ ก็กรีดเสร็จประมาณเจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้า ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆครับ น้ำยางก็ยังหยดดีอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ สองชั่วโมงได้เกือบครึ่งถ้วยแล้วครับ นี่ครับ ก็ช่วงอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนก็ใบมันก็จะเริ่มเหลืองแล้วก็ไม่สามารถกรีดได้แล้วนะครับ ก็จะต้องปิดหน้ายางครับ พามาวนดูแต่ละต้นเลยครับ ครับ ก็พอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับมากเท่าไหร่ ก็จะมีบางต้นหยดดีและบางต้นหยดไม่ดีครับ อ่า ต้นนี้หยดใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับ ประมาณครึ่งถ้วยแล้วครับ ยางแปลงนี้นี่เป็นพันสองห้าหนึ่งนะครับ มีประมาณหนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันสอง ประมาณหนึ่งพันสองร้อยต้นครับ นี่ครับ น้ำยางก็พอใช้ได้ครับ แต่ช่วงนี้เป็นอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ก็ถือว่าหยดกลางๆค่อนไปทางใช้ได้ครับ นี่เป็นบริเวณทางที่รถวิ่งใช้รถวิ่งครับ ก็จะที่ที่ผมกรีดจะอยู่ฟากนี้ครับ ส่วนอีกฟากนี้ก็คือเป็นที่ของอีกเจ้านะครับ ก็เป็นยางพันสองห้าหนึ่งเหมือนกัน ก็ไปดูน้ำยางครับว่าเขาว่าไหลดีไหมครับ นี่ครับ เขาน่าจะกรีดประมาณมีดที่สองแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ น้ำยางไหลประมาณนี้ ถึงราคายางจะลงยังไงก็ต้องกรีดครับ กรีดไปจนฝาจะปิดหน้ายางครับ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นรายได้ที่พอใช้ได้นะครับ เดือนนี้ อ่า ไม่ใช่เดือนนี้สิ เดือน เดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่ทางสวนผมนี่ขายไปทั้งหมดสามรอบครับ รอบละตันหน่อยๆ ก็เบ็ดเสร็จประมาณสามตันกว่าครับ เดือนนี้ ไอเดือน เดือนตุลาครับ ก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่น่าพอใจเลยทีเดียวครับ